ผมคิดออกแล้วฮะว่าจะมีใครบ้างที่คุณได้เจอในเบรกนี้อย่าช้าดีกว่าเชิญฮะ
A little more love, just a little more peace is all.
ศิลปินคนถัดมาครับในรายการ MusikoLogy เทปพิเศษในวันนี้เขาคือศิลปินแนว EDM Electronic Dance Music ในนามว่า David Guetta ที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในวงการคอนเสิร์ตเมืองไทย ถึงแม้ว่าการเริ่มต้นบนเส้นทางสายดนตรีของเขาจะไม่แตกต่างจากศิลปินแนว EDM คนอื่นๆสักเท่าไหร่ด้วยการนำเพลงดังๆในช่วงเวลานั้นมารีมิกซ์ใหม่จนกลายเป็นเพลงของตัวเองแต่ในสุดท้ายท้ายสุดครับเขาก็สามารถสร้างเอกลักษณ์ให้กับเพลงของเขาจนกระทั่งแฟนเพลงทั่วโลกครับต่างก็สามารถจำติดหูได้ง่ายๆจะติดอยู่ก็ตรงที่นิสัยแปลกๆของเขานั่นแหละที่ไม่สามารถคิดเพลงดีๆออกมาได้ถ้าตัวเองไม่กำลังมันอยู่นั่นเองครับทำให้กว่าจะได้เพลงออกมาให้ได้ฟังกันสักเพลงก็กินเวลาไปหลายปีโดยในเพลงแรกที่เขาปล่อยออกมาในปี 2001 นั้นก็คือเพลง Just a Little More Love นะครับ
Just a little more love, just a little more peace is all it takes to live a dream. Walk hand in hand, got to understand. And one day soon.
ส่งผลให้เขานะครับเริ่มมีชื่อเสียงในวงกว้างต่อด้วยเพลง Just for One Day นะครับซึ่งเป็นการนำเพลงของเดวิดโบวีนะครับมารีมิกซ์ใหม่จนได้รับความนิยมไม่แพ้กันทำให้ในเวลานี้ครับเขาต้องแบกรับภาระของการเป็นศิลปินแนว EDM แถวหน้าของโลกต้องเดินสายออกทัวร์หนักพร้อมทั้งออกอัลบั้ม One Love ครับที่มียอดขายระดับแพลตินัมการันตีด้วยความมันของเพลงคุณภาพมากมายครับไม่ว่าจะเป็น When Love Take Over featuring กับ Kelly Rowland นะฮะ Sexy Chic featuring Akon ครับและ Getting Over You ครับตามมาติดๆด้วยอัลบั้มชุดถัดมาครับ Nothing But a Beat นะครับที่มีเพลงเด่นอยู่หลายเพลงรวมทั้งออกซิงเกิลใหม่ภายใต้ค่ายเพลงของตัวเองในนาม Lover on the Sun ครับถึงแม้ว่าช่วงเวลานี้ครับชื่อของ David Guetta นะครับจะดู drop ลงไปบ้างแต่ใครจะปฏิเสธได้ครับว่า David Guetta คือหนึ่งในศิลปิน EDM คนแรกๆครับที่ได้พาวงการ Electronic Dance Music มาถึงจุดที่หลายๆคนไม่เคยคาดฝันไว้อย่างที่เห็นได้นะฮะจากงานคอนเสิร์ตเจ๋งๆมากมายทั้งในเมืองไทยและทั่วโลกขอหยุดกับศิลปินชายนะครับเพียงเท่านี้ก่อนครับแล้วมาเจอศิลปินคนถัดมาที่ฝีมือสูสีคู่ขี้กับอเดลครับเธอคนนั้นคือลาน่าเดลเลย์นะฮะหรืออลิซาเบธแกรนต์นะครับซึ่งมาพร้อมกับพรสวรรค์ทั้งเสียงร้องหลอนๆแนวกอสเปลครับและหน้าตาที่ปรากฏอยู่บนนิตยสารแฟชั่นหลากหลายเล่มลาน่าเดลเรย์ครับสร้างความฮือฮาตั้งแต่ซิงเกิลแรกที่เธอแต่งเองครับอย่าง Video Game
Singing in the old bars, swinging with the old stars, living for the fame.
Kissing in the blue dark, playing, pulling wild dots, video game.
Are you alright? He's alright.
He holds me in his big arms, drunk and I am seeing stars. This is all I think of.
และภายใต้ฝุ่นควันของความฮือฮาครับก็ยังไม่จางลง เธอก็ปล่อยอัลบั้ม Born to Die ครับที่อัดแน่นด้วยดนตรีแนวกอสเปลและ World Music อยู่แน่นอัลบั้มไม่ว่าจะเป็นนะครับเพลง Born to Die
Come and take a walk on the wild side. Let me kiss you hard in the pouring rain. You like your girls insane. So choose your last words. This is the last time. 'Cause you and I
Blue Jeans
will love you till the end of time. Big dreams, gangsta.
Summertime Sadness
Summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness.
Young and Beautiful
Will you still love me when I'm no longer beautiful? I've seen the world lit it up as my
และ National Anthem นะฮะ
Is the reason we exist. Everybody knows it, it's a fact. Kiss, kiss. I sing the national anthem while I'm standing over your body, hold you like a python. And you can't keep your hands off me or your pants on. See what you done to me, King of Chevron.
ส่งผลให้อัลบั้มนี้โด่งดังและพุ่งทะยานขึ้นไปอยู่สูงสุดบนชาร์ตเพลงทั่วโลก และทำยอดขายนะครับไปได้กว่า 7 ล้านก๊อปปี้ในเวลาอันรวดเร็ว และเมื่อชื่อเสียงของเธอกำลังอยู่ในจุดพีคนะครับ เธอก็ไม่รอช้าที่จะปล่อยอัลบั้มใหม่ออกมาในนาม Paradise ที่ตอกย้ำความเป็นศิลปินของเธออย่างเต็มเปี่ยม ด้วยเพลงคุณภาพมากมายไม่ว่าจะเป็นไร
I've been out on that open road. You can be my full-time daddy while I'm gone.
Blue Velvet
Blue velvet, bluer than velvet were her eyes.
และอเมริกัน
I can almost taste it now. LA, yeah. We don't even have to fake it now. You're like so sick. Everybody said.
เพลงเหล่านี้เองครับที่ทำให้เธอนั้นเป็นศิลปินหญิงเพียงคนเดียวที่ทำให้อยู่ในทำเนียบสุดยอดศิลปินในรายการ MusikoLogy ประจำปี 2014 ของเราไปได้ครับ
Will you still love me when I'm not young and Beautiful.
ยังไม่หมดนะ หลายๆคนคิดว่าจะหมดเพียงเท่านี้ครับ ยังครับ ยังมีอีกครับ 1 ปี มีศิลปินค่อนข้างเยอะมากๆที่เราพามาให้คุณได้เจอกัน แต่ว่าช่วงหน้าครับ เรียกได้ว่าตัวกลั่นเลยทีเดียว เราสรรหาแล้วก็คัดเลือกมาให้ใช้เวลาพักหนึ่งเลยนะครับ กว่าเราจะหาศิลปินเหล่านี้เนี่ยแล้วก็คัดเลือกมาเป็น Artist of the Year 2014 ให้คุณนะฮะ ฉะนั้นช่วงหน้าคุณห้ามพลาดเด็ดขาด เดี๋ยวเจอกันครับกับ Musicology ฮะ
และสำหรับศิลปินกลุ่มสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับของ Musicology เทปพิเศษในวันนี้ จะเป็นใครไม่ได้เลยครับนะฮะนอกจากศิลปินร็อกที่โด่งดังที่สุดตลอดกาลจากเกาะอังกฤษนะฮะนาม The Beatles